ตัวแทนละกันพูดถึงงานวันนี้หน่อย
ก็งานวันนี้นะคะ BLKGEM ก็เป็นงานเปิดถือว่าพวกเรา ALALA รู้สึกแบบเฮ้ยมันอลังการกว่าที่แบบเราคิดมากเลย เพราะว่าสำหรับตัวหนูนะคะหนูไม่ได้คิดว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่โตมโหฬารเพราะว่าได้ยินชื่อ BLKGEM มานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นแบบมี hint อะไรบ้างพวกแกรมมี่อะไรแบบนั้น แล้วแบบพอมาได้นั่งฟังครูเจด้ากับครูฟ้าใหม่แบบพูดคุยเจาะ detail แบบคริสรู้สึกว่าแบบโอ้งานนี้เขาแบบลงทุนกันจริง ๆ มากแล้วเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทำให้เอ่อพัฒนาศิลปินได้ไปไกลมากขึ้นค่ะ ให้เด็กทุกคนตามความฝันได้ยากเอ้ยได้มากขึ้น
ค่ะ อย่างสถาบันเองเขาเตรียมความพร้อมให้เราขนาดนี้อ่ะเขาเรียกว่าความพร้อมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ความพร้อมของแต่ละคนใช่ไหมคะก็ถือว่าจริงๆแล้ว ALALA เนี่ยก็เพราะว่ามาเลยว่าตอนนี้BLKGEM ที่ถือว่าได้พัฒนาตัวคนตัวเองมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ค่ะก็รู้สึกว่าพวกเราทั้งสี่คนก็รู้สึกพร้อมมากขึ้นในการที่เป็นศิลปินในการที่ทำเพลงแต่ละอย่างในการเต้นค่ะถือว่าพัฒนาการเต้น skill ทุกอย่างหรือว่า BLKGEM
อ่าเราละคะความพร้อมของตัวเองเป็นยังไงบ้างกับ
พอ
ความพร้อมของตัวเองการพัฒนาใน
คริสรู้สึกว่าเออคริสอะพัฒนาและได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมาจากเอ่อทาง BLKGEM แล้วก็ทีม Academy มากเลยคริสรู้สึกว่าก็พร้อมในระดับหนึ่งแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าเอาไปพัฒนาให้ตัวเองได้ดีขึ้นทุกวัน
ค่ะ เรา
สำหรับหนูก็ได้ train มากับครูเจด้ากับมือเลยนะคะ
อ๋อ
ตั้งแต่เดบิวต์เลยบอกเลยว่าไม่ใช่แค่การเต้นอย่างเดียว ก็คือการ perform on stage หรือว่าการทำให้ stamina เราแข็งแรงขึ้นเนี่ย บอกเลยว่าเชื่อใจครูเจด้าได้เลย เพราะว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็ BLKGEM ก็เป็นพื้นที่ที่ดีที่ให้โอกาสคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่นะคะ หนูบอกเลยว่ามาพอครบรสมากจริงๆอะค่ะใช่ค่ะ
เราละคะ
สำหรับอิมก็ที่จริงเคยมีพื้นฐานเต้นมาก่อนหน้านี้แล้วที่เป็นแบบ classical แต่พออิมอะต้องเปลี่ยนมาเป็น ALALA ก็คือต้องใช้แบบฮิปฮอปแล้วก็สไตล์หลาย ๆ อย่าง นอกจากนั้นมากกว่านี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าครูเจด้าแล้วก็ทีมอะได้แบบ prepare อิมดีมาก ๆ เลย แล้วก็ support ดีมาก ๆ เลย ก็เลยออกมาเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าดีมาก
Best version
ๆ ค่ะ
ทีนี้เป้าหมายของพวกเราเป้าหมายของว่าที่พวกเราตั้งเอาไว้จริงๆแล้วคือเราต้อง goal ของพวกเราคืออะไร
goal ของจริงๆ ALALA มีหลาย goal แต่หนึ่งใน goal นั้นก็คืออยากจะผลิตเพลง
เออ
เรื่อยๆให้แฟนๆของพวกเราและแฟนๆพวกเราชื่นชอบตอนนี้เราก็กำลังอยู่ใน
ใช่
process ทำ อี พี สองค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนเลยค่ะก็หวังว่าเบบี้ทุกคนจะชอบ
ค่ะอยากเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆจะได้เห็นล่าสุดเนี้ยพวกเราแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือยัง
ว้าย
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
เออ
แต่ยังไม่อุบไว้ก่อน ฝากทุก
ไว้
ค่ะ
คนรอติดตาม
ก่อน
ALALA นะคะ
สุดท้ายฝากหน่อย
ฝาก BLKGEM
ก็ ALALA
ก็พวกเรา ALALA นะคะ ก็อยากฝาก BLKGEM ให้ดูแล support พวกเรา ALALA ไปตลอดนานๆนะคะ แล้วก็ฝากผลงานใช่ไหมคะก็อย่าลืมติดตามพวกเรา ALALA ได้ที่ alala dot whitebox ทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ที่กำลังจะออกนะคะไม่ช้าเลยค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ